เรามาดูข้อนี้กันเลยนะว่ามีวิธีการทำไงก็คือจะเกี่ยวกับสมการแล้วก็เกี่ยวกับเส้นขนานนั่นเองนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเลยว่าทำทำทำยังไงกันนะเขาบอกว่า A B C เป็นสามเหลี่ยมนั่นเองนะจงหาว่ามุม A B C มีขนาดกี่องศาเองวิธีการทำคือเราต้องหาความสัมพันธ์ก่อนว่าที่เขาให้มาตรงเนี้ยมันมีความสัมพันธ์ยังไงความสัมพันธ์ก็คือสองมุมเนี้ยมันบวกกันแล้วอะมันคือมุมภายในใช่ไหมซึ่งมุมภายในนั้นผลบวกจะรวมกันแล้วเท่ากับมุมภายนอกนั่นเองน้องต้องหาค่า x มาก่อนหรอปะเพราะโจทย์ถาม A B C เนาะต้องหาตัวนี้มาก่อนนั่นเองฉะนั้นแล้วเราต้องหาค่า x มาโดยที่เอาเจ้า สี่ เอ็กซ์ บวก สามสิบ ใช่ไหมเท่ากับอะไรหรือเปล่าอย่าลืมนะต้องบวกด้วย เก้า เอ็กซ์ ลบ สี่สิบ ถูกไหมแล้วก็เท่ากับ แปด เอ็กซ์ บวก สี่สิบเองทีเนี้ยเราก็แก้สมการหาค่า x ต่อไปใช่ปะก็จะได้ประมาณนี้เนาะอ่ะก็ลองทำดูนะทีนี้เมื่อเราได้งี้ปุ๊บเราก็แก้สมการต่อว่าโอเค สี่ เอ็กซ์ บวก เก้า เอ็กซ์ ได้ สิบสาม เอ็กซ์ ใช่ไหมอ่ะน้องเขียนไปเลย สิบสาม เอ็กซ์ นั่นเองนะต่อไป สามสิบ ลบ สี่สิบ ก็คือลบ สิบ นั่นเองอ่ะก็ได้แบบนี้ถูกป่ะเท่ากับ แปด เอ็กซ์ บวก สี่สิบเองทีนี้น้องย้ายข้างเลยก็คือเอา แปด เอ็กซ์ ไปอยู่ฝั่งนี้ถูกไหมก็เป็น สิบสาม เอ็กซ์ ลบ แปด เอ็กซ์ ถูกปะแล้วก็ย้ายลบ สิบ ไปบวกกับ สี่สิบ ที่เหลืออยู่ก็เป็น สี่สิบ บวกกับ สิบ เนาะก็ได้เป็น ห้าสิบ ถูกไหมทีนี้ตรงเนี้ย สิบสาม ลบ แปด ได้เท่าไหร่ สิบสาม ลบ แปด ก็คือจะอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยก็คืออยู่ที่ ห้า ใช่ไหมอ่าก็เป็น ห้า เอ็กซ์ เท่ากับ ห้าสิบ ใช้แล้ว x เลยเท่ากับ สิบ นั่นเองอ่าทีนี้เราแก้สมการหา x แล้วแต่ยังไม่ใช่คำตอบปะคำตอบคือมันไม่ใช่ x ถูกไหมเพราะโจทย์ต้องการถามว่ามุมตรงเนี้ยมีค่าเท่าไหร่ปะเราก็ต้องเอา x ไปแทนค่าทุกตัวไปอ่าเราแทนค่าไปเนาะแทนค่าไปปุ๊บอย่างนี้ก็เป็นอะไรอ่าก็คือจะเป็น เก้า คูณ สิบ แล้วก็ลบ สี่สิบนั่นเองฉะนั้นแล้ว เก้าสิบ ลบ สิบ ลบ สี่สิบ ได้เท่าไหร่อ่าเก้าสิบ ลบ สี่สิบ ได้เท่าไหร่ติ๊กตอกติ๊กตอกคือ ห้าสิบถูกปะอ่านี่คือ ห้าสิบ เนาะต่อไปตรงนี้ตรงนี้เลยนะก็เป็นอะไรเอ่ยสี่คูณสิบใช่ไหมบวก สามสิบใช่แล้วสี่คูณสิบได้ สี่สิบ สี่สิบ บวกกับ สามสิบ เป็น เจ็ดสิบเองทีนี้น้องได้ละเจ็ดสิบนั่นเองทีนี้ตามที่เราเคยเรียนมาคือว่าทฤษฎีคือสามเหลี่ยมนั้นจะมีมุมภายในอ่ะรวมกันแล้วเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ แปลว่าตรงเนี้ยสองตัวเนี้ยบวกกันเท่าไหร่ละ หนึ่งร้อยยี่สิบไปขาดเท่าไหร่ถึงจะเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ ขาดอีก หกสิบใช่ไหมใช่แล้วมุมนี้ก็เลยตอบ หกสิบ นั่นเองก็เป็นอันเสร็จสำหรับข้อนี้นะประมาณนี้